สวัสดีครับ ผมตะโมโนจากช่อง TK Channel วันนี้ก็จะมาแนะนำ 3 เกมมือถือน่าเล่นนะครับ ซึ่งแต่ละเกมบอกเลยว่าคนละสไตล์คนละแนวกันเลยนะครับ ใครที่อยากจะดูนะครับว่ามีเกมอะไรบ้าง ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราดูเกมแรกกันเลยนะครับ ซึ่งเกมแรกก็คือเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่นี้นะครับ ก็มีชื่อเกมว่า Badlanders นะครับ เกมนี้ถ้าหลายๆ คนที่เคยเล่นนะครับ เกมแนวนี้นะครับก็คือส่วนมากจะเป็นในเรื่องของการโดดร่มนะครับ โดดร่มแล้วก็ลงมายิงศัตรูเหลือให้เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายก็จะชนะใช่ไหมครับ แล้วก็พอเล่นรอบถัดไปเราก็จะต้องโดดร่มแล้วก็มาเก็บปืนอีกเหมือนเดิม แต่ว่าเกมนี้มีความแตกต่างครับ เกมนี้เราสามารถเก็บอาวุธปืนไปไว้ในคลังได้โดยที่ พอเราเล่นรอบต่อไปหรือว่าเกมต่อไปเราก็สามารถเอาปืนที่เราเก็บไว้ในคลังนะครับ สามารถเอามาเล่นได้มาใช้ได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเริ่มเก็บปืนใหม่นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้ง ปืนนะครับ มีทั้งรองเท้าเกราะนะครับ หมวก แล้วก็พวกยาฟื้นฟูเลือดต่างๆระเบิดพวกนี้นะครับ เราสามารถเก็บได้หมดแล้วสามารถเอาไปไว้ในคลังได้หมดแต่นะครับ แต่มีข้อแม้ว่า เราจะต้องไม่ตายนะครับในเกมนั้นๆในเกมรอบนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราตายอาวุธของเราที่เราเก็บมาจะตกทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาชีวิตรอดไปจนถึงจุดหลบหนีให้ได้ ซึ่งเกมนี้จะแตกต่างจากเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ หรือว่าเกมโดดร่มทั่วไปก็คือ เกมโดยปกติเราจะชินกับการต้องชนะแล้วให้เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ ถึงจะชนะในเกมนั้น แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่ครับ เราไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เล่นคนสุดท้าย แค่เราสามารถหลบหนีออกจาก พื้นที่ได้ในเวลาที่กำหนดนะครับ เราก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถนำอาวุธหรือว่าปืนหรือว่าลูกกระสุนนะครับ ไปเก็บไว้ในคลังได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ดีมากนะครับ คือบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเก็บอาวุธปืนใหม่นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ พวกอาวุธปืน พวกยาฟื้นฟูเลือด พวกเกราะต่างๆนะครับ เราสามารถที่จะ เอาไปวางขายในตลาดได้ด้วยนะครับ ซึ่งเกมนี้มีตลาดให้วางขายปืนนะครับ ขายอาวุธขายทุกอย่างที่เก็บในเกมสามารถนำไปขายได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเกมอะไรที่แปลกใหม่นะครับแหวกแนวอีก เกมหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นเกมที่น่าเล่นนะครับ ก็คือแล้วปืนเราสามารถดัดแปลงได้ด้วยนะครับ อาจจะไปปรับ ก็แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนครับ ปืนสามารถดัดแปลงได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากลองสัมผัสกับเกมรูปแบบใหม่นะครับ ก็มาลองเล่นเกมนี้ได้ Badlanders นะครับ ก็อาจจะทำให้คุณชอบเกมนี้แล้วก็ติดเกมนี้เลยก็ได้ครับ เกมที่2นะครับที่จะแนะนำก็คือเกม Hundred Soul นะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว MMORPG เป็นเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมฟอร์มยักษ์เลยก็ว่าได้ เพราะว่าในการออก skill นะครับ มี skill ที่สวยงามนะครับ มีกราฟิกของเกมที่ถือว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆ ในเกมนี้นะครับ การต่อสู้เราสามารถที่จะเลือกผู้ติดตามได้ ซึ่งผู้ติดตามในเกมนี้ก็มีหลายรูปแบบนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกตัวละครตัวไหนมาให้ติดตามของเรา ก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ในส่วนของการต่อสู้กับบอสนะครับ ซึ่งบอสในเกมนี้จะมีอยู่แต่ละแผนที่นะครับ เป็นบอสหลักของแผนที่นั้นๆ เราก็ต้องเอาชนะแล้วก็ต่อสู้ไปให้ได้นะครับ เพื่อเก็บค่าประสบการณ์หรือว่าเก็บเลเวลของเราให้สูงขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ อัปเกรดชุดแล้วก็อาวุธได้ด้วยนะครับ ถือว่าเกมนี้เป็นเกมของ MMORPG ที่ทำออกมาได้สวยงามนะครับ แฟนๆเกม RPG บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ควรจะพลาดเลยครับ เกมที่ 3 นะครับ เกมผู้กล้าปราบวิญญาณนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นชื่อเกมภาษาไทยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนวการจัดทีมลงต่อสู้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลักษณะของการเล่นแบบ Turn Based นะครับ แต่ว่าเป็นการจัดทีมลงแล้วก็ต่อสู้โดย ใช้ skill อัตโนมัตินะครับ หรือว่าเราจะกดใช้ skill เองก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะให้ทำแบบไหน ในการเลือกของตัวละครนะครับ ตัวละครก็มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเล่นนะครับ แบ่งเป็นธาตุนะครับธาตุต่างๆ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีการแบ่งระดับดาวนะครับของ monster ในเกม ก็ขึ้นอยู่กับว่าระดับไหนนะครับ สามารถผสมได้นะครับ ระดับ 1 ดาวครับ ก็อัพไปเป็น 2 ดาวได้ 2 ดาวอัพ 3 ดาวนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วก็สามารถ เพิ่มเลเวลนะครับ โดยการหาของแล้วก็เพิ่มเลเวลของตัวละครได้ ในการต่อสู้ของเกมนี้นะครับ เราก็จะต้องจัดทีมลงนะครับ โดยอาจจะต้องวางตัวก็คือเป็นลักษณะของการวางตัวแท้งนะครับ ตัวแท้งตัว support ตัวชนตัวโจมตีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะจัดทีมลงแบบไหน โดยใน 1 ทีมนะครับ เราจะสามารถจัดลงได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ แต่ว่าตอนต่อสู้จะสามารถต่อสู้ได้ 3 ตัว แต่ว่าถ้า 1 ตัวตายนะครับ ถ้า 1 ตัวตายอีก 1 ตัวที่เราจัดลงไว้ก็จะลงมาต่อสู้ให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ใครอยากจะลองสัมผัสเป็นแนว RPG ด้วยนะครับ การต่อสู้แบบจัดทีมสู้นะครับ ไม่ต้องลุยเดี่ยวนะครับ ไปเป็นทีมตัวละครชอบแบบไหนก็สามารถเลือกมาลงกันได้ ถือว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกไม่แพ้เกมอื่นๆเลยทีเดียว ใครที่ชื่นชอบก็สามารถเล่นได้ โดยลิงก์โหลดทั้ง 3 เกมนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ชอบเกมไหนก็สามารถโหลดเล่นได้ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย เพราะว่าผมจะมีคลิปเกมใหม่ๆนะครับ เกมแนะนำเกมสนุก เกมหลากหลายแนวหลากหลายสไตล์มาให้ดูอีกนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ